ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ติดตามช่อง <coughs> บุญส่งแบคโฮครับ สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ก็มาดูงานชักร่องกันครับ ตอนนี้ก็ยังงานน่าจะได้ประมาณ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ทำอย่างอื่นครับ มันไม่ได้ทำร่องอย่างเดียวครับทำหลายอย่างมันก็เลยช้าหน่อย เคลียร์ของด้วยด้วย นี่ครับ อันนี้เราเปิดนี่ฮะ เราจะเปิดเอาดินเปิดร่องไปก่อน เปิดร่องเสร็จแล้วเราก็จะแทงข้างขึ้นครับ นู่นครับ จะแทงข้างขึ้น แทงแทงข้างแล้วขึ้นมาไว้ด้านนี้ฮะ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าเราแบ่งครึ่งก็คือว่าด้านนู้นผมจะแบ่งครึ่ง ไล่ดินมาด้านนี้ครับ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวให้ดูดู เห็นไหมครับ นี่ครับ ดินจะขาดครับ เห็นไหมฮะ ดินจะขาดมุมครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ยช่วงนี้ดินจะขาด เดี๋ยวเราจะไล่ดินตรงนู้นมาครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะขุดแล้วก็ทยอยไล่ดินมา แล้วคือเลี้ยงคันมาให้ smooth กันครับ smooth กันแล้วให้มาลงตรงนี้ เพราะตรงมุมเนี่ยเวลาเราขุดเนี่ยดินจะขาด ดินตรงมุมเนี่ยมันจะไม่พอ ดินจะไปเยอะตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ยช่วงกลางดินเยอะเห็นไหมฮะ ช่วงกลางดินจะเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ดินครับ ไล่ดินจากตรงมุมตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนู้นผมก็ไล่เห็นไหมรอยรอยรอยขุดเก่าอ่ะผมก็ไล่ถอยหลังไปหาตรงนู้น อันนี้ผมขุด ด้านนี้มาหาตรงนี้ ตรงนู้นมันใช้ดินเยอะ เราก็เอาเอาเข้ามาไกลหน่อย แต่ตรงนี้ใช้ดินน้อย เราก็ขยื่นขยื่นมาเข้าใกล้ ค่อนข้างที่จะใกล้มุมหน่อยพูดง่ายๆเนี่ยตรงนี้มันก็จะแทรกมาตรงนี้ครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่ฮะ ตรงนี้ดินก็จะไม่พอครับ ช่วงนี้ดินก็จะไม่พอ ช่วงตรงนี้ฮะแต่บริเวณบุ้งกี๋อยู่ตรงนี้ก็จะไม่พอ เดี๋ยวก็จะไล่ดินตรงกลางมาครับนี่ฮะอันนี้ร่องขุดเสร็จแล้วเนี่ยฮะแทงเสร็จแล้วก็จะเป็นเงี้ย มันอาจจะไม่สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะไม่ใช่บุ้งกี๋ปาดเออใช้บุ้งกี๋ปาดแทงเอา เดี๋ยวเราจะขุดร่องอีกฟากนึงฮะฟากหลังรถกระบะขึ้นมาอีกด้านนึงตลบเข้าเข้าหากันนะฮะคันนึงจะเป็นคันแปดเมตรนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็คือให้พี่เพื่อนดูคร่าวๆ ก็คือจะประมาณนี้ผมจะขึ้นดินก่อนมามาก่อนชั้นหนึ่งแล้วค่อยชักไส้ฮะก็คือเอาดินจำนวนมากขึ้นมาก่อน มันมีหลากหลายวิธีในการขุดครับขุดได้หลากหลายครับแล้วแต่เราเลยครับแล้วแต่อุปกรณ์ของเราเลยครับอุปกรณ์เรามีอะไร จะมีบุ้งกี๋ slope ก็ขุดได้เลยครับ ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้เราไม่มีกี่ slope ก็ใช้บุ้งกี๋ปาดเราก็ใช้วิธีนี้ในการขุดครับอย่างที่ผมบอก ขุดแล้วแบ่งครึ่งมาครับแบ่งครึ่งเอาดินเข้ามุมเพราะตรงมุมดินจะขาด นี่ฮะ เนี่ยเราก็เดินฮะเนี่ยเดินแล้วนะแบบนี้ครับ อันนี้ผมก็จะเปิดด้านดินขึ้นมาย่ำก่อนแล้วก็เอาอย่าเอาดินแดงดินแดงไว้ข้างบน คือตรงนี้หมกหมกไม่ได้มันไม่ใช่หมกไม่ได้คือถ้าเกิดหมกกันมันใช้เวลาเยอะฮะ โดยปกติเราต้องตักเขากันมา ก็แล้วแต่พื้นที่บางที่เขาตักเขาบางพื้นที่เขาก็แยกครับอันนี้ผมจะแยกหน้าดินขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาหน้าดินโปะบางๆขึ้นบนแต่เวลาปลูกต้นไม้เดี๋ยวมันก็ต้องซึมถึงข้างล่างอยู่แล้วหน้าดิน นะฮะ นะครับ เป็นพอเป็นแนวทางครับเรายังไม่ถึงกับสวยงามนะฮะเอาให้พี่เพื่อนดูวิธีการทำงาน แนวทางการทำงานฮะเวลาขุดร่องเตอร์ท่านนี้มีไม่กี่ slope จะใช้บุ้งกี๋ปาดเหมือนผมก็ได้ครับเนี่ยเราก็จะกินขอบข้างหน่อยครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ครับเมื่อกี้อยู่ท่านี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะกินขอบขอบบนนี่ฮะเราจะกินลงมาหน่อยครับเนี่ยฮะเราจะกินลงมาฟับมา ขอบล่างพอดีขอบล่างที่เราชักไว้ตรงนี้พอดีแล้วตรงนี้ปุ๊บเราก็จะ ฉีกนี้ลงมา ปั๊บมาตรงนี้ก็จะเป็นแนว slope พอดีก็จะถือว่าใกล้เคียงฮะแต่ก็จะมีโค้งนิดๆครับยังไงก็โค้งบอมกี่ปาดเดี๋ยวตรงโค้งตรงไหนโค้งน่าเกลียดเดี๋ยวเราเดินเก็บอีกทีได้ นี่ฮะวิธีชักไส้ขึ้นฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ทำมา เป็นวิทยาทานนะครับอ่าเป็นวิทยาทานในการทำงานถามว่าขุดแบบนี้เร็วไหม ก็แล้วแต่นะผมว่ามันก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะฮะไม่ไม่ถือว่าช้าไม่ถือว่าช้า ก็ไม่ถือว่าช้าฮะ นี่ฮะ ก็คือถ้าเกิดเราขึ้นรูปแบบเงี้ยเวลาเราแทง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 เขาเรียกว่าแทง แทงไส้อะมันจะเห็นรูปครับแต่เราก็แต่ผมก็โรยปูนขาวครับโรยปูนขาวไว้ก่อนแล้วก็ เราก็ขุด เปิดหน้ามา เปิดหน้ามา ขุดเปิดหน้ามาแล้วก็ แล้วก็แทงข้างเอาครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้พอดูเป็นวิทยาทาน ก็น่าจะงานได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จยังไงเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีฮะอันนี้ก็คือ ถ่ายดูคร่าวๆครับ โอเคครับสวัสดีครับผม